ก็ในงานมหกรรมกัญชาในครั้งนี้นะครับเราก็จัดกันที่ Pacific Park นะครับชั้น 1 ศรีราชา งานมหกรรมกัญชาราชาสมุนไพร at ศรีราชานะครับก็พบกันตั้งแต่ 11 สิงหานะครับถึงวันที่ 14 สิงหากันเลย เราก็จัดกิจกรรมกันเยอะแยะมากมายนะครับ มาวันนั้นชิมฟรีตลอดงาน แล้วก็เราแจกเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปปลูกฟรีด้วยนะครับ ก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกัญชานะครับ ประโยชน์ของกัญชาทางการแพทย์ แล้วก็มีบูธกิจกรรมกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีวิทยากรมาให้ความรู้นะครับ ตัวอย่างเช่น อาจารย์หมออาจารย์สมยศนะครับ ก็เป็นอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของกัญชาเลยวันนั้นก็จะมาให้ความรู้กันด้วยนะครับ อาจารย์หมอทรัพย์สินทองนพคุณนะครับที่ปรึกษาของการแพทย์แผนไทยนะครับโอ้เยอะแยะมากมายเลยครับวิทยากรของเราโดยเฉพาะนักศึกษากัญชาเวชศาสตร์นะครับของมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกัญชาเช่นกัน สนุกแน่นอนนะครับ เราจะมีผลิตภัณฑ์ กันจำหน่ายกันเยอะแยะมากมาย แล้วก็ให้ชิมกันเมล็ดพันธุ์แจกกันนะครับ แล้วก็เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับมารับความรู้กันได้ที่งานในครั้งนี้นะครับ สามารถเอาเมล็ดนำไปปลูกที่บ้านในการจดแจ้งนะครับ ในเรื่องข้อกฎหมายเราก็จะมี เสวนากันด้วยนะครับสำหรับนักศึกษาราชภัฏสวนสุนันทากัญชาเวชศาสตร์ก็ฝากประชาสัมพันธ์กันด้วยนะครับ มาหาความรู้กันมาได้อิ่มชิมฟรีกันได้เมล็ดพันธุ์ไปปลูกที่บ้านกันนะครับ มางานนี้รับรองคุ้มแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดมาพบกันนะครับ ที่ลานชั้น1แปซิฟิกพาร์คศรีราชานะครับ งานราชาสมุนไพรกัญชา at ศรีราชานะครับ วันที่ 11 ถึง 14 สิงหาคมนี้นะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับ เราก็มอบนะครับสำหรับโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชากันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ